สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ยายวาดมาทำบุญถวายต้นเทียน วัดโพ ศรีมหาโพธิ์ค่ะ ตำบลโคกปีด อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วัดปราจีนนะคะเด้อพี่น้อง วัดโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ค่ะพี่น้อง ชมรมผู้สูงอายุห้อง ชมรมผู้สูงอายุมาทำบุญ ถวายต้นเทียนค่ะพี่น้อง กำลังกำลังทยอยเข้าไปค่ะพี่น้องกำลังทยอยเข้าไปในวัดค่ะพี่น้อง ยายวาดมาทำบุญถวายต้นเทียนกับชมรมค่ะพี่น้อง กำลังจะเข้าไปถวายต้นเทียนกันเนาะค่ะเนาะกำลังลงจากรถค่ะพี่น้อง เพิ่งจะลงจากรถไปค่ะพี่น้องไปยายวาดพาเข้าไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ วัดโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ค่ะพี่น้อง ต้นโพใหญ่ที่สุด คืออยู่วัดนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายวาดสิพาเข้าไปชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิพาเข้าไปทำบุญนำค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมมาค่ะมาไปดูด้วยกัน ไปดูด้วยกันค่ะ มาชมมาชมมาชมพี่น้อง มาชมนำกันเด้อค่ะเด้อ ชมวัดโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่น้อง นี่คือชมรมผู้สูงอายุนะคะเนาะ ชมรมผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุค่ะพี่น้องกำลังรวมตัวกันค่ะพี่น้อง รวมตัวรวมตัว พวกเราจะเอาต้นเทียนขึ้นไปถวายเนาะค่ะเนาะ รวมตัวกันค่ะพี่น้อง พี่น้องเด้ออย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ กำลังรวมตัวกันค่ะ
ได้ไหมเนี่ยจะได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
รวมตัวกันค่ะพี่น้อง เราจะเอาต้นเทียนไปถวาย
มาแล้วกัน
นี่คือชมรมนะคะเนาะ รวมมือร่วมใจกันมาทำบุญค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ชมรมชมรมชมรม ชมรมผู้สูงอายุค่ะ ชอบทำบุญกันนะพี่น้องนะ ทำบุญกัน
พี่พี่แดงพี่แดงยืนตรงนั้น พี่ถ่ายให้เอาหน่อย
กำลังทำช่องอยู่ แป๊บหนึ่ง
ไม่อาจจะ ไม่เป็นไร
นี่
ไม่เป็นไรพี่แดงไม่เป็นไรถ่าย
ยังไง ยังไง กำลังกำลังกำลังพี่น้องรวมตัวกันจะเอาขึ้นไปถวายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จะเอาต้นเทียนขึ้นถวาย รวมตัวกันก่อนค่ะรวมตัวกันก่อน
เดี๋ยวเรียกเรียกยาไทยก่อน
มาค่ะพี่น้องมา
เรียกใครอ่ะเรียกเรียกใครเรียกเรียก
ไม่ต้องมายืนตรงนี้
ต้นเทียนต้นเทียน
เดินนะดูได้เหยียบขี้หมาจะตีตายเลย เรียกไหนย่า
ทำบุญกันแล้วค่ะพี่น้อง
เดินไป ย่าย่า
เด้อทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มาทำบุญน้ำกันค่ะมาทำบุญน้ำกันมาหอดวัดละกับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มาหอดวัดละกับประมาณนี้ค่ะ
ขี้ไม่ให้ขึ้นรถ
เรากำลังรวมตัวกัน จะเอาต้นเทียนขึ้นไปถวาย
พี่น้องแก้ว ระเบิดระเบิด
ดูด้วยดูด้วยระเบิดระเบิด
ระวังเหยียบขี้หมานะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ด้วยด้วย
ด้วยด้วย
ไม่ไม่ไม่คนละกลุ่มค่ะขอคนละกลุ่มแป๊บนึง
อะไรไม่ได้
ออกมาน้องไม่ไม่ไม่ขอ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 คนละกลุ่ม
ไปค่ะพี่น้อง
ขอคนละกลุ่ม
เลือกเลือกระวัง
ท่านทุกคนทุกท่านทุกคน
ขอคนละกลุ่ม
ระเบิดบึ้มบึ้ม
ทำยังไงเนี่ยเอากระดาษมาปูไหมเนี่ยใครย่ำเป็นนี่งานช้างนะ
ชมความสวยงามของวัดกันเนาะค่ะเนาะ เรากำลังรวมตัวกันพี่น้อง กำลังรวมตัวกันสิขึ้นศาลาเนาะค่ะพี่น้อง
ไปนี่
ขึ้นศาลาก็เด้อพี่น้องเด้อพายเยพายาบาสิพาขึ้นศาลาเด้อค่ะเด้อ ตัวรวมจากลงจากรถมารวมตัวกันนะพี่น้องเนาะ เฮาสิขึ้นไป ถวายต้นเทียนเนาะค่ะเนาะ รวมตัวรวมตัวสวสวพี่น้องเอ้ย นี่นี่ นี่ นี่หอดศาลาวัดแล้วค่ะหอดศาลาวัดแล้วพี่น้อง ทำบุญกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ต้นเทียนถวายต้นเทียนค่ะ
เหยียบกันเนี่ยยุ่งเลย
สวยงามของวัด มหาโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะคะนะพี่น้อง
มันเพิ่งสองโมงกว่าไม่ใช่พาอยู่ในโบสถ์
ท่านทุกค นเดี๋ยวบาทขอลงคลิปเท่านี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชม สวัสดีนะคะ เดี๋ยวยายบาทสุดท้ายต่อให้เบิ่งอีกเนาะค่ะนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ยายบาทได้เด้อค่ะเด้อ รักรัก love love สวัสดีค่ะเดี๋ยวยายบาทขอลงคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายบาทจะติดตามต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่งจะลงจากรถค่ะเพิ่งจะลงจากรถร่วมตัวกันค่ะพี่น้องสวัสดีเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคน เดี๋ยวยายบาทสิไปถ่ายบริเวณรอบวัดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮายังบ่ทันได้ถวายต้นเทียนค่ะพี่น้องเพิ่งสิลงจากรถร่วมตัว สวัสดีทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายวาดขอลงคลิปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายวาดสิถ่ายเบิ่งใหม่ค่ะ